สำหรับแม่ๆทุกท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายนใครเกิดต้นเดือนไหมคะ
พี่แต๋วต้นเดือน
อ๋อป้าแต๋วป้าแต๋วป้าแต๋วต้นเดือน 4แล้วตามด้วย
วันที่ 4 เอา 9
9
25 25 พฤศจิกา
29
29
28เอ๊ะ
นี่ป้าไม่ธรรมดานะเกิดวันเดียวกับผัวหนูเลย
ใครจะเป็นคนปัดไหมคะใครจะเป็นคนปัดไหมคะ
ไป
ปัดคนละอัน
ขอให้มีสุขมีทรัพย์ทุกค
เอาป่ะ
น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันแบบว่าท้องร้องโจ๊กๆอะไรคะ
จกจกจก
มีการแซวเพื่อนด้วยเหรอคะ
ดูพุงป้าเลย
ไม่นี่หิวมีแต่ลม
ท้องลมท้องลมเราก็เลยมาที่นี่ค่ะพระยาไดนิ่งห้องอาหารพระยาไดนิ่งอยู่ในโรงแรมพระยาพาลาโซ ริมน้ำแบบสวยงามคลาสสิกโบราณเข้ากับเสื้อผ้า
ถูกต้อง
แม่แม่ดูกัน
เป็น วังเจ้าพระยาเก่านะ
ใช่เป็นร้อยปีนะคะที่นี่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทานอาหารแบบว่าชาววังแบบ
วังแท้ด้วย
เดี๋ยวมาดูว่าทั้งของคาวของหวานเนี่ยที่นี่จะเด็ดขนาดไหนนะคะ
หิวแย่แล้วเลยคน
เอาค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
โถโถ
โถคุณป้า
ท้อง
นี่คือห้องอาหารพระยาไดนิ่ง ซึ่งแน่นอนค่ะเราอยู่กับเชฟโจนะคะ แล้วก็แม่ๆเช่นเดิมเลยนะคะอ้าวอาอีทไปไหนมาคะ
อีเหรอคะก็ระหว่างที่ไม่รู้ใครจะนั่งไหนก็เลยบอกขอลาไปปัสสาวะ
แนะนำให้หน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรทานบ้างวันนี้หน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลย
เริ่มจากของว่างก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลาบเลียงนะครับ
เป็นอาหารไทยโบราณ
อันนี้เป็นแซงว่ากุ้งปลาดุกฟู
แซงว่านี่มันเป็นยังไงอะคะ
คือดั้งเดิมมันคือยำไตปลา
อ๋อ
แล้วในวังเนี่ยเขาทานว่ามันคือกลิ่นมันแรงเขาก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงให้อาหารตัวนี้มันละไม้คล้ายกับยำไตปลา ก็เลยเอากุ้งเนี่ยไปเผาเปลือกของกุ้งอ่ะมันไหม้
ค่ะ
แล้วกลิ่นมันก็จะลงมาในเนื้อกุ้งเขาก็เลยตั้งชื่อว่าแซงว่าแซงมาจากยำไตปลา ครับแล้วคนในวังอ่ะน่าจะชอบปลาดุกฟูเพราะผมมีเมนูอะไรก็เป็นปลาดุกฟูหมดเลยเขาก็เลยคงเอามาแนมกับอันนี้จากนั้นก็จะเป็นหมูส้มเสี้ยวนะครับก็คือใบส้มเสี้ยวมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงส้มเสี้ยวก็มีหลายตำนานเหมือนกันบางที่ก็มาจากวัดส้มเสี้ยวพระองค์รัชกาลที่5นะครับเสด็จทางเรือทีนี้พอไปผ่านอยู่หน้าวัดส้มเสี้ยวพอดีแล้วได้กลิ่นก็ให้ข้าหลวงออกไปหามาว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ซึ่งหอมมากพระองค์เป็นคนประทานนามเพราะว่าตอนที่ได้กลิ่นอยู่หน้าวัดส้มเสี้ยวพอดีให้ชูชีกุ้งแม่น้ำ
อ๋ออันนี้คือฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำค่ะ
แล้วก็จะมีผัดผักนพเก้า
ผัดผัก9ชนิด
แกงรันจวน
แกงรันจวน
สมัยก่อนเนี่ยในวังเขาไม่ค่อยทิ้งอาหารอยู่แล้วมีต้มยำเนื้อกั น้ำพริกกะปิ แล้วเขาก็เอาเครื่องต้มยำออกเอาเนื้อกับน้ำไว้ไปตั้งไฟแล้วก็เอาน้ำพริกกะปิที่มีอยู่อะเทลงไป แล้วก็ถวายพระองค์รัชกาลที่ 5 แล้วพอท่านเสวยท่านก็บอกว่ารสชาติมันรันจวนดี ก็เลยเป็นแกงรันจวน
แต่มันจะต้องเป็นเนื้อตลอดไหม
ปกติดั้งเดิมมันเป็นเนื้อครับ
อันนี้นะคะกุ้งสโลง
กุ้งสโลงก็มีมาตั้งแต่อยุธยาแล้วเหมือนกัน จริงๆก็มาจากหมูสโรงแต่ทีนี้บางคนไม่ทานหมูบ้างอะไรบ้างก็เลยกลายเป็นกุ้ง
กุ้งสโลง
กัน
อ่ะไม่อยากทานต้องมาทานที่นี่นะเราพร้อม
แล้วอันนี้คะอะไรคะ
อันนี้ทำยากไหมคะ
เดี๋ยวเราขอบคุณเชฟก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณเชฟโจมากเลยนะคะ คือจริงๆบางอย่างอะค่ะ เราเคยเห็นแล้วเราก็เคยทานแล้วอย่างแบบหมูสโลงอันนี้เขาปรับเป็นกุ้งอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าทำไมถึงชื่อนี้อะไรเงี้ยเชฟมาทีโอ้โหถึงบางอ้อกระจัง
โอเคเลยนะ ตอนที่หญิงอยู่เนี่ย เด็กๆเขาก็ทำแบบนี้ให้แหละ แต่หญิงก็ กินเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
ชามเขาก็ทานผัดผักค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะชิมแกงรันจวน อร่อยน้องขวัญ
ทานหมูส้มเสี้ยวค่ะหมูผัด อร่อยนะ มันจะมีเปรี้ยวๆนิดนึงตอนแรกนึกว่าจะเป็นเหมือนผัดหมูแบบ
เกี๊ยวหวานแห้ง
แต่นี่ไม่ใช่อร่อย
ตอนนี้นะคะนักผจญกุ้งอย่างเรา ปกติเราจะกินกุ้งเผาใช่ไหมนี่เป็นฉู่ฉี่อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบ เรากินฉู่ฉี่กุ้งเรามาเป็นกุ้งแบบเหมือนกุ้งเผาอ่ะ มันแบบ หุยแล้วกุ้งเขาสด คนกินกุ้งบ่อยๆอะค่ะ จะรู้ว่าคือเวลาตักไปอะกุ้งสดหรือไม่สดเนี่ยมันจะมีความหนึบนิดนึง เพราะว่าเราจะตักยากนิดนึงเพราะว่ามันสด
กุ้งสโลงนี่ทำไมต้องเรียกกุ้งสโลง
เนี่ยเขานุ่งสโลกมาเป็นเนี่ยสโลงยาวมากเลยแต่สโลงกรอบอร่อยนะ
แล้วกุ้งเนี่ย
ยังไม่ถึงกุ้งถึงแต่สโลงเนี่ย
สดดีมากเลยแต่ว่าอันที่ทำให้รสชาติอย่างนี้คือน้ำจิ้มนี่ค่ะบ๊วย
อันนี้ ไหมคะ
ในวังเขาโกรธตายเลยถ้ากินด้วยมืออย่างเงี้ย
วางอะไรฮะ
วังทองวังทองนะพี่โลกที่อยู่วังทอง
วังทองเหรอคะ
วังทอง
อร่อยค่ะ ซูชิกุ้ง เหมือนกุ้งเผานะ เหมือนเผามาแล้วมาทำซูชิ
นี่แซงว่าปลาดุกฟูชอบเม็ดไอ้เนี่ย
เม็ดพริกไทย
เม็ดพริกไทยอ่อน ปกติเราจะไม่เจอที่ไหน มันก็เลยทำให้เราเนี่ย
ป้าชันเหรอคะ ไม่คุยเลยค่ะป้าชันเป็นไงบ้างคะป้าชัน สบายดีนะคะ ค่ะ
คือเซอร์ไพรส์เพราะว่าแม่ๆเนี่ยเกิดเดือนพฤศจิกากันเยอะมากนะคะ ก็เลยรวม คนเกิดเดือนพฤศจิกาแล้วก็จะเซอร์ไพรส์สวยงามมากน่าทานมาก ไม่มีใครรู้จริงนะว่าจะไปเตรียมกับแม่เราซึ่งแม่ทำแผนแตกแน่ แม่ก็ไม่รู้ดีกว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อันนี้นะคะสำหรับแม่ๆทุกท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายนซึ่ง
ยกมือขึ้น
มีกี่ท่านคะเอาคุณป้าด้วย โอ้โห นี่เลยใครเกิดต้นเดือนไหมคะ
พี่แจ๋ว
อ๋อป้าแจ๋วป้าแจ๋ว
สี่
สี่แล้วตามด้วย9
25
25 9
28เอ๊ะ
นี่ป้าไม่ธรรมดานะเกิดวันเดียวกับผัวหนูเลย
แล้วต้อง Happy Birthday ลุงเล็กด้วยนะคะ นี่นะคะ เค้กเนี้ยเชฟทำเชฟทำให้พิเศษเลยสำหรับทุกท่านเลย
จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะ
ค่ะ
แล้วก็สังขยาฟักทอง ขนมหม้อแกงถั่วโบราณ
โอ้
และที่สำคัญมีทองเสน่หาด้วย
อุ๊ยอันไหนคะเชฟคะ
เค้กตัวไหนคะทองเสน่หา
อันนี้
โอ้ยเก็บให้ลุงเล็กกินแล้วเนี่ย
ก็อันเนี้ยเชฟก็รังสรรค์มาให้ทุกท่านโดยเฉพาะเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวมีใครจะอธิษฐานอะไร
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เย้
สุขภาพแข็งแรง ขอให้ใจใสใจสบาย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ป้าชานบ้าง
Happy birthday to you ใครจะเป็นคนปัดไหมคะ ใครจะเป็นคนปัดไหมคะ ปัดคนละอัน
ขอให้มีสุขมีทรัพย์ทุกคน
ตอนนี้เรากำลังชุลมุนค่ะเพราะว่า ตื่นเต้นกับเค้กที่เชฟเอามาให้ เพราะว่ามันประกอบไปด้วยหลายอย่างแล้วก็ทุกคนแย่งกันกินทองซะนี่
ไหนดูสิ
ไม่ใช่แค่นี้ยังมีนี่
บัวลอยลูกตาล
อร่อยมาก
บัวลอยลูกตาล
อร่อยมากค่ะ
ใช้ลูกตาลมาทำเหรอคะ
ใช่ใช้เนื้อตาลที่ทำขนมตาลอย่างนั้นนี่ไงมันแล้วก็ผสมกับแป้งแล้วก็มาปั้นเป็นบัวลอย
อ๋อ มีหน้ามันเลยสีเหมือนลูกตาลสี
เอาไหม
แล้วก็มีส้มฉุน
ส้มฉุนเป็นขนมหวานคลายร้อนดับกระหาย
อันเนี้ยเงาะแน่ๆส้มโอ อันนี้ส้มนี่
แล้วก็มีหอมเจียว
หอมเจียวใช่ คนโบราณเนี่ยเขาคิดเอานู่นนี่นั่นมากินมาทำเนาะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มีเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่
ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย
ดีมากค่ะ
ดีค่ะ มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
happy มากได้กินขนมในวังค่ะ สุขภาพจะได้แข็งแรง
โอ้โห
ป้าเป็นไงคะวันเกิดปีนี้อายุ 25เบญจเพส ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงคะ
โอ้
อิ่มมากสถานการณ์บอกว่าคับขันมากตอนนี้
ทั้งคับและทั้งขันมาก
ครับและก็ขันด้วย
นะคะแล้วก็ happy birthday กับชาวพยอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะคะ เรียกว่ามาที่นี่คือครบครันทั้งบรรยากาศ ทั้งความสุข ทั้งความอิ่มอร่อย
ทั้งความรู้
รู้ว่าอะไรคะ
รู้ว่าสูตรอาหารชาววังแท้
โอ้โห
ที่แท้ทรูเป็นอย่างไร
ถามเขาไม่ตั้งตัวตกใจนะ
วันนี้นะคะก็อิ่มหนำสำราญแล้วก็เราก็แต่งตัวเข้ากับสถานที่
ค่ะ
เลย
ก็คุณแม่หนูค่ะสีเหลืองเกือบไม่เห็นนะคะเมื่อกี้กาถือกุหลาบแดงดอก
เดียวก็ตึกเลยกลมกลืนไปกับตึกเลยกลมกลืนไปกับตึกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะคะ กลับไปฝั่งนู้น ถ้าเกิดว่าใครอยากมาที่นี่ก็โทรมาจอง แล้วก็เขาก็จะมีเรือไปรับ แล้วก็เข้ามาก็เหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกหนึ่งแบบพวกเราได้เลย วันนี้ฟินกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ๊ง Mom and Me Story มีความสุขทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ